Helpless, still recovering from the F5 in the ring.
อ้าวเฮ้ยเอานั่นไง Roman Reigns spear brock lesnar ฮะ เอา ยังไงอ่ะ จะเสียแชมป์เหรอ มองพอเฮแมน ยังไงเฮแมน เอาเข็มขัดมา อ้าว อ้าวให้ด้วยอ้าว อ้าว อ้าว นั่นไง ยิ้มกุ้มกิ่ม ยิ้มจิ้มจุ่ม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เรานี่มันเก่งจริงเลยแมตช์แรกกูจบ DQ แล้วก็มาให้แม่งเสียแชมป์ มา ลุกมาบล็อก ก็คือเฮแมนเลือกข้างแล้วนั่นเอง มา ตีไปเรียบร้อย หมูหมูอ่ะ อ้าวไปด้วยกันแล้ว อ้าว นั่นไง Bobby Lashley นะ เป็นแชมป์โลก WWE คนใหม่
Hand delivered by Paul Heyman.
And Paul Heyman is leaving the Universal Champion.
Brock Lesnar was just stabbed in the back.
L L
But listen, the result remains the same. We have been thrust back into the era of the Almighty
เรามาอยู่ใน
Lashley.
Era of Almighty อีกแล้ว
Champion. Gold around his waist
L L
but with a ton of controversy.